ถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อผ้าถูกไหมคะ ที่อ่อนโยนสำหรับผ้าและอ่อนโยนสำหรับผิวเราด้วยหรือเปล่า ผิวที่นุ่มเนียน มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสและมีชีวิตชีวาทำให้เรารักผิวเรามากแค่ไหน สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากห้องเรียนความงามค่ะ เมื่อกี้เราก็ไปถึงเรื่องการดูแลผิวด้วยน้ำมันกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทุกๆวันเนี่ยเมื่อเราอาบน้ำเสร็จนะคะ สิ่งสำคัญที่นอกเหนือไปจากการที่เราทาน้ำมันแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องไม่ลืมเลยค่ะ ก็คือการใช้ body lotion ค่ะพี่ปุ๊กอยากจะถามเราหน่อยว่าในที่นี้เนี่ยมีใครบ้างคะที่เราใช้ body lotion เนี่ยทาผิวทุกวันหลังอาบน้ำบ้างเอ่ยนะคะบางครั้งเนี่ยนะเราอาจจะดูแลผิวหน้าให้ความสำคัญกับผิวหน้ามากๆเลยค่ะ แต่เราลืมไปนะคะที่จะดูแลผิวกายของเรานะคะ เราอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะไรก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้มันรู้สึกได้ว่ามันเป็นครีมหน่อยแล้วมันก็ช่วยบำรุงผิวก็พอแล้วล่ะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ ผิวกายเองนะคะ ถึงแม้เขาจะแข็งแรง แต่เขาต้องการการดูแลเป็นพิเศษเหมือนกันกับผิวหน้าเลยค่ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะในทุกๆวันนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าผิวกายของเราเนี่ยนะคะ ถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อผ้าถูกไหมคะ เขาเนี่ยได้รับการปิดมิดชิดกับเสื้อผ้าเลย แต่รู้ไหมคะ เขาน่าสงสารมากนะคะ เพราะเขาจะต้องโดนเสื้อผ้าเสียดสีอยู่ตลอดเวลาค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ซักผ้าค่ะ เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนสำหรับผ้าและอ่อนโยนสำหรับผิวเราด้วยหรือเปล่า เอ้าพี่ปุ๊ก หนูต้องดูแลผิวเราไปถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเสื้อผ้าเลยเหรอ ใช่ค่ะ ไม่มีใครเคยคิดเลยใช่ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดเสื้อผ้าค่ะ จะส่งผลทำให้ผิวเราเนี่ยมีความแห้งและหยาบกร้านได้ด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าผลิตภัณฑ์สำหรับซักเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเคมีนะคะ มันจะสามารถที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความหยาบกร้านได้ด้วย แต่ถามว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะมีความสามารถในการเลือกหรือดูแลมากขนาดนั้นหรอคะ เราจะเลือกน้ำที่อาบได้ไหมเอ่ย เราจะเลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ได้ไหม หรือเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดได้ไหม หรือเราจะเลือกสิ่งแวดล้อมได้หรือเปล่า บางครั้งมันอาจจะยากเกินไปนะคะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเลือกที่จะดูแลผิวกายของเราโดยตรงเลย โดยการที่เราก็จะให้อาหารเขาบำรุงเขานะคะ ให้เขาสามารถที่จะฟื้นฟูได้ดีนะคะ ให้เขาสามารถที่จะมีผิวที่นุ่มเนียน มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสและมีชีวิตชีวานะคะ และเราก็จะได้ผิวที่น่าสัมผัสนะคะ และทุกครั้งที่เราเห็นผิวเราก็จะภาคภูมิใจมากเลยนะ กับการที่เราดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมดูแลผิวหน้าแล้วก็ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ที่จะไม่ดูแลผิวกายอย่างน้อยอะค่ะ เราก็ต้องดูแลเขาโดยการที่ให้เขาเนี่ยได้รับสารอาหารบำรุงให้ถูกต้องอย่างเช่น ถ้าเรามีผิวขาดความชุ่มชื้น เราอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลชั่นเติมความชุ่มชื้นให้ผิวก็ได้นะคะ หรือถ้าเราเป็นผิวแห้งเราก็ควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพวก ทำความเขาเรียกนะบำรุงเป็นพิเศษอย่างเช่นพวก shea butter อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเข้มข้นสูงในการที่จะบำรุงผิวเราให้ผิวเราไม่แห้งกร้านนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ผิดประเภทเนี่ยผิวก็จะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนั่นเองหรือแม้กระทั่งมีผลิตภัณฑ์บางผลิตภัณฑ์นะคะที่นอกจากจะทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขายังทำหน้าที่ช่วยในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวลดพวกจุดด่างดำต่างๆแล้วก็ริ้วรอยต่างๆด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์เซรั่มพวกนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้ผิวมีความเปล่งปลั่งสดใสได้นะคะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วว่าวันนี้ผิวกายของเราที่แข็งแรงมากๆเนี่ยเขาต้องต่อสู้แล้วก็ต้องทนกับอะไรบ้างนะคะวันนี้เนี่ยนะคะยังไม่สายนะคะที่เราเนี่ยจะดูแลใส่ใจเขาแล้วก็หาผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมาใช้นะคะวิธีการทา body lotion ที่ไม่ให้เหนียวเหนอะหนะนะคะก็คือการที่เวลาที่ผิวเรายังหมาดๆอยู่นะคะสามารถที่จะทา body lotion ได้เลยหรือถ้าเมื่อกี้นี้ใครที่อาบน้ำมาเสร็จแล้วทาน้ำมันในตามวิธีของพี่ปุ๊กเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องซับน้ำมันให้แห้งก็ได้นะคะเราสามารถทา body lotion ตามเลยหลังจากทาเสร็จเป็นประจำแล้วนะคะเดี๋ยวลองมาเล่าให้ปุ๊กฟังหน่อยซิว่าหลังจากใช้ body lotion เป็นประจำแล้วเนี่ยผิวเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างและทำให้เรารักผิวเรามากแค่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากผิวกายของพวกเราไว้กับพวกเราในการดูแลพวกเขาด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ